สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Item Set Team Fortress ทู นะครับผมหลังจากที่ช่วงนี้ที่ห่างหายกันไปนานหลายเดือนนะครับผมต้องพูดคำนี้เสมอนะฮะอ่ะอันดับแรกเลยนะครับผมก็ต้องขออภัยกับคนที่กำลังติดตามช่วงนี้อยู่นะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่มานานมากนะครับผมคือว่าคือมันมีเรื่องวุ่นๆเข้ามาในชีวิตเยอะครับผมอ่ะเอาเป็นว่ารู้แค่นั้นก็พอแล้วนะครับผมถ้าใครอยากฟังเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าเอาทีหลังนะครับผมในคลิปป่นนะสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันในช่วง Set Sniper กันนะครับผมจะเป็นยังไงนั้นเราไปชมกันเลยครับผม และเซตแรกของ Sniper ในวันนี้นะครับผมก็มีชื่อว่า The Crocodile Kit นะครับผมเซตนี้จะมีไอเทมอยู่ สาม ชิ้น แล้วก็มีของตกแต่งร่างกายอยู่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับผมชิ้นแรกนะครับเป็นปืน Sniper นะครับมีชื่อว่า Sydney Sleeper นะครับผมชิ้นที่สองนะครับเป็น กระดานหนังจระเข้หุ้มหลังนะครับผมมีชื่อว่า Darwin's Danger Shield นะครับผมชิ้นที่ สาม เป็นมีดนะครับผมมีชื่อว่า Bushwhacker นะครับผมและชิ้นสุดท้ายเป็นหมวกจระเข้นะครับซึ่งมีชื่อว่า On Snaggle ทู นะครับผมและเซตนี้ก็มีเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ของเซตนี้ก็คือเมื่อเราฆ่าฝั่งศัตรูฝ่ายตรงข้ามได้นะครับด้วยไม่ว่าจะมีดหรือว่าปืนนะครับจะเห็นว่ามีหลุมศพ drop ออกมาจากคนที่ตายนะครับผมเป็นรูปของเซต sniper ของเรานั่นเองนะครับและเซตนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถช่วยลด damage จากการที่เราถูก headshot จาก sniper ฝั่งตรงข้ามได้นะครับคือโดนมาที่หัวเราแต่ไอหนังจระเข้ที่เราใส่ไว้บนหัวมันจะช่วยลดอัตราการ headshot ของเรานะคือ headshot นี่รู้กันอยู่แล้วนะคือแม่งโดนปุ๊บตายห่าเลยแต่นี่นะครับถ้าเกิดเราใส่ไว้นะครับโอกาสที่เรารอดมีนิดหน่อยนะครับนิดเดียวนิดเดียวไม่เยอะมากคือว่าโดนเนี่ยเลือดเราอะเหลือแม่งโคตรน้อยเลยแต่เราอะยังไม่ตายนะครับผมแต่เลือดเราแบบน้อยมากมันช่วยป้องกันได้นะครับถ้าโดนสักสองรอบแม่งตายห่าเลยครับจบอืมนะครับผมประมาณนี้หรือไม่จำเป็นต้องใส่เซ็ตครบเซ็ตหมดก็ได้ครับใส่แค่ไอ้จระเข้เนี่ยไอ้หัวจระเข้เนี่ยใส่ไว้บนหัวแค่นั้นแหละครับ ก็โอกาสรอดก็มีน้อยมากนะครับผมก็แล้วแต่นะครับผมเพราะผมเคยโดนมาแล้ว เซตที่สองของ sniper นะครับผมมีชื่อว่า Lawrence of Australia นะครับผมเซตนี้จะมีอาวุธอยู่สองชิ้นแล้วก็มีของตกแต่งอยู่ชิ้นเดียวนะครับผมอาวุธชิ้นแรกเป็นปืนนะครับมีชื่อว่าบาซ่าบาเกนนะครับผมหรือเรียกกันกินเกรียนว่าบาซ่าบาเกรียนนั่นเองนะครับผมและอีกอันนึงก็คือมีดนะครับผมมีดนี้มีชื่อว่าชาฮันชาครับและอันสุดท้ายนะก็เป็นหมวกนะครับมีชื่อว่า Desert Marauder นะครับผมโอเคและเซตที่สามของ Sniper นะครับผมก็มีชื่อว่า The Camper Van Helsing นะครับผมและเซตนี้นะครับไม่มีอาวุธนะครับผมมีแต่ของตกแต่งร่างกายนะครับของตกแต่งร่างกายชิ้นแรกนะครับมีชื่อว่า Holy Hunter นะครับผมและของตกแต่งชิ้นที่สองนะครับผมมีชื่อว่า Silver Bullets นะครับและชิ้นที่สามนะครับชิ้นสุดท้ายก็มีชื่อว่า Garlic Flank Steak นะครับผมและเซตนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ครับผมและเซตต่อไปของ Sniper นะครับผมก็มีชื่อว่า Dual Purpose Food นะครับผมเซตนี้นะครับมีอาวุธอยู่ชิ้นเดียว และก็มีของตกแต่งอยู่ชิ้นเดียวเช่นเดียวกันนะครับผมอาวุธชิ้นแรกนะครับเป็นธนูนะครับผมที่มีชื่อว่า Huntman นะครับผมและอีกอันนึงก็เป็นของตกแต่งนะครับก็คือ Apple นะครับผมที่มีชื่อว่า Food Shoot นะครับผมเป็น Apple ที่จะวางไว้บนหัวของ Sniper นะครับผมและสำหรับเซตนี้นะครับก็มีเอฟเฟกต์นะครับผมแต่ไม่มีคลิปให้ดูนะครับผมสำหรับเอฟเฟกต์ของมันนะครับในวิกิมันเขียนไว้ว่าช่วยลดอัตราความหิว สิบสามเปอร์เซ็นต์ อืม กูเพิ่งรู้ว่าเกมนี้มีความหิวด้วย เซตต่อไปของ Sniper นะครับผมก็มีชื่อว่า The Urban Professional นะครับผม เซตนี้นะครับมีอาวุธอยู่ สอง ชิ้น แล้วก็มีหมวกอยู่ หนึ่ง ชิ้นนะครับผม ชิ้นแรกนะครับเป็นปืนมีชื่อว่า Hitman's Hitmaker ชิ้นที่สองนะครับมีชื่อว่า Cleaner's Carbine และชิ้นสุดท้ายเป็นหมวกนะครับผมมีชื่อว่า The Liquidator Lid นะครับผม เซตนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ครับผม เซตต่อไปของ Sniper นะครับผมมีชื่อว่า The Straight Shooter นะครับผมมีของตกแต่งเพียงแค่ สอง ชิ้นเท่านั้นอาวุธจะไม่มีนะครับผม ชิ้นแรกนะครับมีชื่อว่า Scoper Smoke และชิ้นที่สองนะครับผมก็มีชื่อว่า Triggerman's Tacticals นะครับผม และเซตนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ครับผม เซตต่อไปของ Sniper นะครับผมมีชื่อว่า The Mangaroo นะครับผม เซตนี้ไม่มีอาวุธนะครับผมมีแต่ของตกแต่งนะครับผมมีอยู่ สาม ชิ้น ชิ้นแรกนะครับมีชื่อว่า Marsupia Muscle นะครับผม ชิ้นต่อไปนะครับมีชื่อว่า Kanga Kickers และชิ้นสุดท้ายนะครับผมมีชื่อว่า Rule Rippers เซตนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ครับผม และเซตสุดท้ายของ Sniper นะครับผมมีชื่อว่า The Reptilian นะครับผม เซตนี้มีของตกแต่งแค่ สอง ชิ้นเท่านั้นนะครับผม ชิ้นแรกนะครับมีชื่อว่า Scary Scraper นะครับผม ชิ้นสุดท้ายนะครับมีชื่อว่า Cranial Conspiracy ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Item Set Sniper ในวันนี้นะครับผม ใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท wiki team fortress ดอท คอม นะครับผม เดี๋ยวแจกลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมสามารถเข้าไปกดดูกันได้นะครับผม และตอนหน้าก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมของ Item Set นะครับ ซึ่งก็คือ Set ซึ่งก็คือเซต Spy นั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ